สวัสดีครับ อ่า เราจะมาดูวิธีการตั้งค่าจอยนะครับผม อันนี้ใช้กับระบบ Android Android นะครับ เป็น Poco ขั้นแรกนะครับ เข้าไปการตั้งค่าครับ แล้วก็เข้าไปตรงเกี่ยวกับโทรศัพท์ครับ แล้วก็เข้าไปตรงเวอร์ชันนะครับ คลิกรัวๆ บางรุ่นก็จะให้ใส่รหัสครับ หนึ่งถึงหก เราก็ใส่ไปครับผม แล้วก็หาคำว่าการตั้งค่าเพิ่มเติมครับ แล้วก็มาตัวเลือกโหมดพัฒนา นักพัฒนา หลังจากนั้นก็หาคำว่าการแก้ไข ยู เอส บี ครับ แล้วก็กดยอมรับไป กดยอมรับไปปุ๊บ แล้วก็หาคำว่าการกำหนดค่า ยู เอส บี เริ่มต้น แล้วก็ให้ติ๊กเลือกคำว่าการถ่ายโอนไฟล์นะครับ หลังจากนั้นก็กดปุ่มตรงกลางค้างไว้นะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปกับโทรศัพท์ อ่า โอเคครับ มันก็จะขึ้นหน้า pop-up แบบนี้นะครับ แล้วก็กดตกลงไปครับ แล้วก็กดคลิกโอน กดโอเค ตกลงครับ อันนี้คือหน้านี้ก็คือได้ได้แล้วฮะ
อันนี้